โปรแกรม Preschool นะครับก็เปรียบเสมือนสนามฝึกซ้อมให้เด็กๆเนี่ยได้เตรียมความพร้อมเข้าสู่รั้วโรงเรียนนะครับ โดยโปรแกรม Preschool ของจิมโบรีเนี่ยได้มุ่งเน้นฝึกสอนกับเด็กเกี่ยวกับวิชาการ การเข้าร่วมสังคม แล้วก็การฝึกการอยู่ห่างจากผู้ปกครองครับ กิจกรรมในคลาสเรียน Preschool ของจิมโบรีนะครับได้ฝึกเด็กๆในเรื่องของความคิดเชื่อมโยง ฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษ และการเรียนรู้คำศัพท์ระดับที่เหมาะสมกับช่วงวัยนะครับ อีกทั้งในด้านสังคม เด็กๆจะได้เรียนรู้กับเพื่อนๆ การอยู่ร่วมกับเพื่อนๆ การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการแบ่งปันครับ เด็กๆบางคนนะครับในช่วงวัย 3-5 ขวบแรกนะครับยังไม่เคยอยู่ห่างกับผู้ปกครองเลย ทีนี้เนี่ยทางจิมโบรีก็มีการฝึกให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกอยู่ห่างจากผู้ปกครองนะครับ โดยที่การที่เด็กๆเข้ามาเรียนเนี่ยเด็กๆก็จะรู้ว่าผู้ปกครองเนี่ยถึงเวลาก็จะมารับเด็กๆ เมื่อไปโรงเรียนจริงๆ เด็กๆก็จะเข้าใจว่าพ่อแม่ไม่ได้หายไปไหน เมื่อเลิกเรียนเดี๋ยวก็มารับ อีกทั้งกิจกรรมของ Preschool ยังสร้างแรงจูงใจให้เกิดคำถาม หรือความสงสัย และสร้างความมั่นใจผ่านหลักสูตร ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการพัฒนาการของเด็กในทุกๆด้านครับผม และกิจกรรม Preschool ของจิมโบรียังได้ทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดความอยากรู้อยากเห็น มีความสงสัย และสร้างความมั่นใจของเด็กๆ ซึ่งส่งผลต่อพัฒนาการโดยรวมของเด็กๆวัยนั้นด้วยครับผม โปรแกรม Preschool ของจิมโบรีนะครับ น้องๆสามารถเรียนได้ตั้งแต่วัย 1 ขวบครึ่งนะครับ เราจะแบ่งคลาสเรียนตามช่วงอายุและพัฒนาการ ให้เด็กๆได้เล่นกับเพื่อนในวัยเดียวกัน เมื่อถึงช่วงอายุที่กำหนดก็สามารถเลื่อนไปในคลาสที่สูงขึ้น กิจกรรมก็จะมีความท้าทายมากขึ้นด้วยครับ เริ่มแรกนะครับจะเป็นคลาส Young Preschool โดยในคลาสนี้น้องๆจะมีอายุตั้งแต่ 1 ขวบ 4 เดือน จนถึง 1 ขวบ 10 เดือน โดยการเรียนในห้องนี้จะใช้เวลาทั้งสิ้น 2 ชั่วโมง เด็กๆจะเรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆ ที่มีความหมายตรงกันข้าม เช่น big little หรือ in out และอื่นๆ ผ่านกิจกรรมในห้องเรียนครับผม เมื่อน้องๆอายุครบ 1 ขวบ 10 เดือน ก็จะเลื่อนขึ้นอีกเลเวล ชื่อว่าเลเวล Preschool 1 ในชั้น Preschool 1 น้องๆ จะมีอายุตั้งแต่ 1 ขวบ 10 เดือน ถึง 2 ขวบ 4 เดือน โดยคลาสนี้จะเรียนทั้งสิ้น 3 ชั่วโมง ซึ่งกิจกรรมนอกเหนือจากห้อง Play and Learn แล้ว ยังมีการฝึกนั่งโต๊ะเรียน มีการฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษ รวมถึง Logical Thinking หรือการคิดแบบเชื่อมโยง ผ่านการเล่นของเล่นไม้ที่ออกแบบโดยเฉพาะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นคลาส Preschool 2 โดยคลาสนี้น้องๆจะมีอายุ 2 ขวบ 4 เดือน จนถึง 3 ขวบ เด็กๆในวัยนี้เนี่ยก็จะมีความคิดที่มีความเป็นเหตุเป็นผลมากยิ่งขึ้น กิจกรรมของจิมโบรีเนี่ยก็จะมีความยากขึ้น ซับซ้อนขึ้น ซึ่งสร้างความท้าทายให้กับเด็กๆ ในการทำกิจกรรม ให้มีความสนุกครับผม